ขอแสดงความยินดีกับนางสาวนันทวัน เพื่อนไพร ประธานบริษัทคลิกนคราจำกัดที่ได้รับการพิจารณาการคัดเลือกเข้ารับรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยม The Quality Awards สองพันยี่สิบสาม ไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ ห้องดอนเมืองบอลลูม โรงแรมอมรีดอนเมืองแอร์พอร์ต กรุงเทพมหานคร โดยเครือข่ายส่งเสริมธุรกิจและอุตสาหกรรม เป็นผู้ดำเนินการจัดงานรางวัลในครั้งนี้
ครับวันนี้นะครับบริษัทคลิกนคราของเรานะครับได้รับรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ Quality Award นะครับสำหรับงานวันนี้อ่าวันนี้อยากจะให้ท่านประธานนะครับพูดถึงความรู้สึกสักนิดหนึ่งครับท่านประธานครับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เป็นความรู้สึกที่ภูมิใจแล้วก็น่ายินดีมากๆนะคะ ซึ่งธุรกิจเราดำเนินการมาได้ไม่นานเท่าไหร่ แต่ได้รับคัดเลือกได้รับรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมแห่งปีแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจมากๆค่ะ
ครับสำหรับบริษัทของเรานะครับคลิกนครานะครับเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทุกๆรูปแบบเลยนะฮะทั้งเป็นเรื่องของสุขภาพอาหารเสริมนะครับผลิตภัณฑ์ความสวยความงามและก็เรากำลังจะทำธุรกิจทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับของใช้ในครัวเรือนออกมาด้วยครับซึ่งเราเองนะฮะมีแพทย์ที่ปรึกษาของบริษัทคลิกนคราจำกัดคอยดูแลและก็กำกับนะครับเรื่องผลิตภัณฑ์เรื่องคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะครับอยากจะให้ท่าน แพทย์นะครับหมอยาของเราได้พูดพบปะกับพี่น้องสมาชิกสักเล็กน้อยครับผม
ครับผมหมอยานะครับว่าที่ร้อยตรีวัฒนรัฐานครับเป็นแพทย์ที่ปรึกษาบริษัทคลิกนคราจำกัดนะครับก็ รู้สึกดีใจนะครับที่ทางแบรนด์ของเราได้ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าหน้าในภายภาคหน้าก็จะมีคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกและเป็นตัวแทนให้กับเราค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆอีกทีนึงครับ
สำหรับจุดเด่นของเรานะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ฮะน้ำชงตัวบางนะครับคลิกนครานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับดูแลเกี่ยวกับเรื่องของดูแลรูปร่าง
ใช่
คุมหิวเผาผลาญไขมันแล้วก็ดูแลเรื่องของการล้างลำไส้ดีท็อกไปในตัวด้วยซึ่งมีการผลิตและก็ตอบโจทย์มากๆฮะตอนนี้ส่งไปที่อเมริกาส่งไปที่ญี่ปุ่นส่งไปที่มาเลเซียและมีตัวแทนทั้งไทยต่างประเทศเยอะมากๆเลยครับตอนนี้ครับผมสองรสชาติเลยทั้งน้ำผักและก็ชาเขียวครับ หลักๆของเรานะครับส่วนผสมที่เป็นตัวหลักๆเลยฮะเราจะดูแลทั้งสี่ด้านนะฮะหนึ่งก็คือเรื่องของการคุมหิวเนาะคุณหมอ
ใช่ใช่ครับ
สองนะครับเรื่องของการบำรุงผิวพรรณมีคอลลาเจนมีกลูตาไทโอนด้วยและก็อันที่สามคือดูแลเรื่องของการเผาผลาญไขมันในตัวด้วยนะครับและอันสุดท้ายก็คือทำให้เกิดการระบบขับถ่ายที่ดีมากๆเลยนะครับอ่า การตลาดของเรานะครับตอนนี้เรารับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายในตำแหน่งสต็อกคิดตำแหน่ง วี ไอ พี นะครับซึ่งมีการดูแลจากบริษัทเพราะบริษัทของเราเนี่ยมีการดูแลในส่วนของการสร้างโรงเรียนสอนธุรกิจนะครับซึ่งทีมงานผู้บริหารของเราทุกคนเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำการตลาดมามากกว่าสิบปีทุกคนเลยนะครับและเราเนี่ยเคยเป็นโค้ชนะครับในการพัฒนาบุคลากรของบริษัทต่างๆจนมียอดขายของบริษัทเนี่ยหลักพันล้านมาหลายบริษัทแล้วแต่วันนี้เรามาทำโรงเรียนสอนธุรกิจของบริษัทคลิกนคราครับก็ สำหรับพี่น้องนะครับทุกคนที่สนใจนะครับที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจนะครับเรายินดีต้อนรับและเรามีกระบวนการในการดูแลและพัฒนาท่านทั้ง mindset วิธีการในการทำการตลาดอย่างครบวงจรมั่นใจว่าสำเร็จที่นี่ได้แน่นอนครับผม คอร์สล่าสุดที่เราจัดนะฮะที่สวนสัตว์จังหวัดขอนแก่นเขาสวนกวางนะครับมีคนมาลงทะเบียนเข้าโรงเรียนธุรกิจของเราเนี่ยแปดสิบเอ็ดท่านเลย
ใช่
ซึ่งเป็นคอร์สครั้งแรกด้วยนะฮะแล้วก็เรามีการเก็บค่าคอร์สแค่สามร้อยห้าสิบบาทนอนโรงแรมหรูอยู่สบายสองวันหนึ่งคืนนะครับและมีโค้ชระดับประเทศมืออาชีพมาสอนมา train งานแล้วเอาความรู้ในการ train งานเนี่ยสองวันหนึ่งคืนเนี่ยไปใช้ในการทำธุรกิจทำการตลาดและสร้างธุรกิจของตัวเองได้เลยครับผม อ่าตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้ฮะเราจะมีตัวแทนหลักนะฮะที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
ใช่ที่เวียงจันทร์
เป็นสต็อกคิดใหญ่เลย
เมืองสารวัน
แล้วก็เมืองสารวันแล้วก็เมืองปากเซนะครับแล้วก็ทางพม่าเองก็จะมีส่วนของพี่น้องชนเผ่าม้งนะครับพี่น้องไทยใหญ่นะครับแล้วก็ทีมงานจากทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของบริษัทเราคนเข้ามาเยอะมากครับผม
ใช่
สำหรับท่านไหนนะฮะที่สนใจนะครับพี่น้องทุกๆคนเลยนะครับที่วันนี้มองในกระเป๋าสตางค์แล้วมันแฟบเหลือเกินนะอยากจะให้มันเต่งตึงอยากจะให้มันโป่งพองนะครับสนใจนะครับมาร่วมธุรกิจนะครับเข้าโรงเรียนสอนธุรกิจของพวกเราชื่อว่าโรงเรียนนาคาพาวเวอร์นะครับของบริษัทคลิกนคราของพวกเราจะทำการสอนในวันที่หก แปด เก้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ที่สวนสัตว์เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับค่าเรียนเพียงสามร้อยห้าสิบบาทอาหารฟรีห้ามื้อนะครับที่พักฟรีโรงแรมหรูเลยมาเรียนกับพวกเราแล้วเอาความรู้ไปสร้างธุรกิจสร้างเงินเข้ากระเป๋าและสร้างความมั่นคงและยั่งยืนด้วยกันครับ
จังหวัด
ช่องทางการติดต่อครับฝากท่านประธานเลยฮะ
ช่องทางการติดต่อก็จะมีช่องทางทาง Facebook นะคะแล้วก็แพลตฟอร์มออนไลน์สื่อต่างๆทุกช่องทางเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีทางช่องทางวิทยุด้วยโฆษณาทางอากาศด้วยค่ะค่ะใช่พิมพ์คำว่าน้ำชงตัวบางคลิกนะคะลาก็ขึ้นเลยนะคะสำหรับแพลตฟอร์มทาง Facebook ค่ะ